Oké, dat is wel.
กระดาษเช็ดชั่วไปด้วยไหม
ไม่ต้องละมั้งสปาเกตตี้จานของป๊าป๊า อันนี้ของฝรั่งน้อย
มันนี่นะจะส่งแม่
จานนี้ ของยาดาผ้าไม่ปูเลยนะคะ
Ja, met jouw ballen.
ผ้าปูโต๊ะ
En dan niet wij.
อันนี้ของ
ว่า ชอบนม เ
Nee, ik weet nog dat dan. Mama, ben jij niet honger?
สวัสดี สวัสดียามแลงน้องไอาย
Dat niet gaat.
สวัสดีครับป๊าป๊า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาจากงานแล้วนะคะทำสปาเกตตี้นะยาดาอยู่มุมโน้น
Ah.
สวัสดีค่ะน้องยาดา โอ้ยกำลังดูด สวัสดี ไอหัวโคคร
Hey,
สวัสดี
Kin.
ับสวัสดีครับอ่ะนั่งเร็ว
Kin spaghetti.
นั่งกินสปาเกตตี้
Stop.
อือหือ นั่งห่างกันนะคะ หมุนๆเนาะ ยายจ๋าเคลียร์แล้วตักเข้าไปให้ปู่นิดนึง วันนี้ขึ้นไปข้างบนดูจะกินได้สักกี่คำนะคะ
Oei.
ว่ากันเนาะ อ่าป้าป้าใส่ชีสแล้วยาดาเอาชีสไหมลูก
อ้าว
เอาเหรอโอป้าโอป้าชีส for ยาดาโอ๊กอู้ออลลา
แต่เฮียเอานิดเดียว
Klein beetje zegt
Ik moet gaan.
อ่า
Oké.
อ่านกนี่อ่ะทำดีๆรอก่อนสิลูก
เอ๊ะ
รอก่อนรอก่อนเปื้อนแล้วอะ
มักซี่ฉีดน้ำ
มักกินก่อนไม่เล่นโอเค
Ook.
ยาดาลากจานเข้าไป ดูทำท่ากินสปาเกตตี้ <laughs>
Mm.
มาดูความวุ่นวายของบ้านนี้ลูกๆหลานๆนะคะ วันนี้ อ่า ลูกสาวไปทำงานเนาะ
Mama, je moet wel weer helpen eten.
เนี่ย
Hij weet niet hoe een vork te gebruiken.
โอเค ลูกสาวไปทำงานนะคะ ก็ เอาหลานมาทิ้งไว้นี่ ก็นอนกับยายวันนี้ เจ้าหมูนอนกับยายนะคะ อืม อืม กินเองโตยังเนี่ย
Maar
ไม่ห่วงเล่นกินก่อนแล้ว
ข้าว
อ่ะถอดเท้าถอดเท้า
ah.
โอเค ปบินถอดเท้าถอดไม่ต้องใส่ลูก อ่ะกินเองเลยยาดาดึงจานให้เข้าไปใกล้ๆลูกแล้วก็หมุนดีๆ อย่าให้ลาดโต๊ะ ยายไม่ได้ปูผ้าเลยวันนี้เอาแบบสบายเลยนะคะ ชิวๆ มากินข้าวสปาเกตตี้กับฝรั่งกันนะคะ พี่น้องคะ
Mm.
อ่า แบบง่ายๆเลยวันนี้ โต๊ะมอมๆ <laughs> ปวินขับมาหายายด้านนี้
Waar?
<laughs>
Nee.
Maar die hebben wij gezien, hè,
อือฮึ
Maar wie dit
gisteren.
อื
geschreven heeft, is eigenlijk Belgisch.
ม
Waarom?
Ja.
Is deze vrachtwagen trouwens?
Ik Pauwin pak dit meer even.
Een rode vrachtwagen.
Dat is deze vrachtwagen.
Nee.
Dat is een, dat is een brandweer.
Ja, maar dat is toch de kleuren dat ze zeggen. Daar is toch een rode vrachtwagen.
อ่า กินก่อน
Een gele citroen.
อ่า
Nee, dat is altijd rood en
Ze kon ook, ja, ze kon ook zetten citroen. Want de citroen is altijd geel.
ja, nee,
ปวินนั่งข้างยายจ๋านะคะพี่น้องขาอยู่ด้านนี้
Mm.
ตั้งใจเคี้ยวเลย กินอาหารนี่ บอกเลยว่า เออใจเย็นๆขึ้นนั่งดีๆขึ้นนั่งดีๆนั่งดีๆเลย นั่งให้เรียบร้อย โอเค
Is de papegaai?
ปะปะกายไม่เข้าเด็กดื้อเสียงดัง
Tot, mama, tot, maar tot Paul Wien overgegeven hebt op jou, op de bord.
เนี่ย <laughs> ย่าใครอ่ะ นั่งดีๆ นั่งหล่อๆดิปวินนะ
ดาดา
ย่า เห็นยายไหม
ใจ
ยาย ยายครับ
ไปทอม
ปวินด้วย โอเค เห็นปวินด้วย
ว้าว
โอ้ทำไง กินสปาเกตตี้ทำไงหมุน หมุนลงไปอย่างนี้สิลูกหมุนลงไปที่โต๊ะอย่างเงี้ย ลงไปที่จานแบบเนี้ย
Mm, draaien.
อืม อ่า ก้มเข้ามาทีเนี้ย
ยาวมาก
<laughs> อ่ายายดากินแบบ แบบไม่ต้อง
Mm.
ตัดไม่เป็นเหรอ ฮะต้องตัดเหรอป้าวินไปทำพี่เขา
Uh, uh, uh.
ใช่ย่อยนะคะ ฝรั่งอ่า ฝรั่งเศสเหรอ
Ella, Ella. Ah, mooi zitten. Nee.
นั่งดีๆ
Geen.
อ่าตาบอกให้กินเห็นไหม ตาบอกให้กินเห็นไหมอ่ะป้าวิน stop met spelen. Zitten maar mooi. Zitten maar mooi. โดนดูดนะ
Mm. Lam, lam.
นะนั่งดีๆ กินก่อน กินก่อนแล้วค่อยเล่น เอาเข้าไปดิ น้องไอซ์อร่อยไหมลูก
Hm?
อร่อยไหมครับ
Ja.
อ่าครับผม
Mama, mama,
อืม
ik zie fruit.
เข้าใจว่าชิม
ไหนอะ
Ik zie fruit.
ยะ
Die fruit groeit op de boom daar. In dat klein balletje.
Een notenboom.
อื มของน้องไอซ์ใส่เป็นซอสครีมเป็นไอกิบเบอร์เกอร์นะคะ นางไม่กินมะเขือเทศ ไม่กินซอสมะเขือเทศ ตั้งแต่เด็กมาเลยยายดากินซอสมะเขือเทศเหมือนโอป้าเนาะยายดาเนาะ
ไปมันก็เหมือนกัน
ใช่ อันเนี้ยมีวิตามิน น้องไอซ์จะกินอะไรง่ายๆ จะเป็นซอสครีมซะมากกว่า
บักซี่ไม่ชอบกินมะเขือเทศ
อืม มักซิมไม่ชอบกินมะเขือเทศ ตอนเด็กเขากินเยอะพอโตมา เออ แต่แต่ซอสมะเขือเทศนี่ไม่กินตั้งแต่เด็กเลยนะคะ เด็กๆกินผักอยู่
Uh, uh, ช้า
โหดมากลูกบ้านเนี้ย <laughs> ต้องไปคุยกับต้องไปคุยกับพ่อมันซะหน่อยดิเนี่ยเลี้ยงลูกโหดมากเนี่ยฮะ
ไว้
ไม่พูดไม่จาอืม
ๆอืม
นักเลงเสือเงียบอ่ะ <laughs> ฮะประวิน
โอ้ชีส
ต้องมาอยู่ให้ยายซ้อมสักหนึ่งอาทิตย์นะ
ชีส
ให้ยายอยู่บ้านจังๆก่อน
เป็นเก้า
นะ เออ ซ้อมแล้วกลับไปให้เรียบร้อยเลย
Ja.
อืม กลับมาก็ซ้อมใหม่ อืม นะ ชีวิตวันหยุดบอกเลยว่าสองวันแล้วนะคะยายจ๋าตื่นตีสี่มาสองเช้าแล้ว อือหือ เมื่อวานก็ไปลากเด็กเที่ยวทั้งวัน
Papa,
Mm.
วันนี้ก็
wist je dat eigenlijk
ตามเคยนะคะ
een
มีเด็กมีคนป่วยในบ้านเนาะ
eigenlijk een kind gered? Want ik denk waarom hebben dus niet dat Dokter nog erop was.
แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ป้าวิน มานั่งเดี๋ยวนี้
Dus die direct zo ingedaan
Hm.
dat de doksel eigenlijk in zijn keel was. Dat hij direct naar die lucht was,
ยาดาอร่อยไหม คะ
อร่อย ค่ะ
maar dan heeft hij dit gedaan.
อื ม
Oh, die, die is het wel
อยู่บ้านหม่าม่าทำส ปาเกตตี้ให้กินไหมยาดา
En dan kwam dat eruit.
ไม่ไม่ ยอมเลยไม่
En de juf heeft zijn
เคยกินเลย
leven gered van een kind.
ไม่เคย กินเลยเพราะรู้ว่ากินกับยายไงลูก อืม หม่าม่าไม่ยอมทำสปาเกตตี้เพราะรู้ว่าหนูได้กินกับยายไงลูก หม่าม่าพากินอะไร ฮะกินแต่ข้าวเหรอ โอ้หม่าม่านี่ <laughs> ไอ้ยามักซิมกับพี่ยาดา เห็นไหม เห็นมักซิมกับพี่ยาดาไหมปวินไปนู่นเลยจะได้เห็นอะปวินปวินนั่งไม่นิ่งอะเออ ไม่นิ่งก็เลยไม่มีปวินเลย
Ja.
อือฮะปวินตาโตอาตักกินหน่อยดิ
Oké.
อ่า เก่งครับ นี
Mm.
่
Mama.
เก่งมากครับ
Mama.
อื
Mama.
ม เก่งยกโป้ให้น้องหน่อย
Mama.
อ่าสองพี่น้องนะคะ
Mama.
ครับผม
Zus en jij hebt nog een kind.
ว่า
In de buik.
โอ้โห
In de buik.
เขาบอกว่าพุงใหญ่พี่
<clears throat> Laat het tonen.
พี่สาวกับแม่ มีมีลูกอยู่ในท้องอีกพะนะโอ้
Laat.
ย
Laat de buik tonen. Laat het tonen.
ไม่เอาแล้วลูกซุดก็ท้องใหญ่เขาว่างั้นซุดก็มีน้องอยู่ใน
Eten.
Ja, dat blijft.
ท้องอ่ะ อือฮะพอแล้วลูกตั้งใจกินอะไร
Deze exercise doen.
ปวิน <laughs>
Ja.
Maar dan gaat de baby, dan gaat baby gaat niet weg.
exercise <laughs> หยุดพูดได้มาม่าทำให้ไม่ทำให้กินนะ เออ เขาบอกว่าพุงใหญ่มาม่าเนี่ยมีน้องอยู่ในท้องแน่เลยซุดก็เหมือนกันพะนะ
Ik ben aan het eten.
อย่าถ้าอยู่พูดแบบนี้นะม้าจะไม่ทำให้หนูกินนะ อะยาดามาม่ามีมีน้องอยู่ในท้องเหรอลูก
ไม่
ไม่เอาแล้วเนอะลูกเนาะ
Wel.
เบชี่
<laughs> baby baby ขี้ baby กาก้า
Nee, mama kaka in de buik.
Uh-huh.
อะไรตั้งใจกิน
Ja.
ฮะ ครับ ไม่เอาอะลูก <laughs> อ่ะแล้วเดี๋ยวโชว์หน่อยดิ
Nee.
หนูกินเองเป็นไหม ไหน ดูดิทำให้กินให้ยายให้ยายทวดดูหน่อยดิ
Mama, weet je wat ik weet? Mama? Mama, weet je wat ik weet?
อ่ะตักให้ ยายทวดดูหน่อย
Dit is wat ik weet van jou, mama. Dit is wat ik iets weet van jou.
อย่า
Kijk.
โอ้โหมาม่างอนละมาม่าโกรธละลูกชายว่ามาม่าอ้วนมาม่า dik dikke buik <laughs>
Dat is normaal, hè, als iemand een baby heeft in zijn buik.
โอ้โห
En dan komt die baby in de buik.
ย่า หูกลมแต่ปะปะสลาบกบ
Nee, nee. <laughs>
baby มาจากไหนกินเยอะไง baby กาก้าลูก
Jullie hebben iets gedaan in de kamer dat ik aan het
<laughs>
Nee, kan niet, want papa heeft een knoop in.
slapen ben.
Kan niet.
โอ้ย
Waar ik... Eh!
<laughs>
Ik weet het.
เขาชอบจับพุงนะเดี๋ยวนี้ยายจ๋า อ้วนมีพุง
Tot ik die vraag wou zeggen, ik...
ลูกชายบอกว่ามีน้องอยู่ในอีกคนหรือเปล่าทำไมพุงมันโตจัง
Mama, papa heeft ook een kind.
อ่ะอย่า
<laughs>
ป้าป้าแฮบอก <laughs>
Neerbaal.
โอ้ป้า
โอป้า โอป้า เออเอาเร็วอ้ำอ้ำก่อนเร็ว
Nou.
เอาเร็วอ้ำอ้ำก่อนเร็วไหนดูดิอ้ำอ้ำก่อน โอ้ยาดาอร่อยใส่เยอะเลยน้อยยาดากินเก่งเหมือนยายนะกินข้าวก็กินเยอะเหมือนยายยาดาแต่ไม่อ้วน ทำดีๆทำดีๆอ้ามโอ้ย <laughs> จะได้กินไหมเนี่ ย
Maar je hebt die beter een vork gegeven.
อือฮะ ใช่ไหม
Mm.
ก็สับแล้วไงทำสับเอสั้นแล้วอะ
Je hebt die beter een vork gegeven, dan kan je dat makkelijker doen.
อ่า โอเคนะคะ คลิปนี้ก็มาฝากบรรยากาศลูกๆหลานๆเนาะนานๆจะเห็นเจ้าหมูได้เข้าวิดีโอพรุ่งนี้ก็เย็นนี้ เจ้าหมูจะเรียกเจ้าหมูเนี่ยติดปากเพราะเล็กๆเขาอ้วนนะคะ อันนี้เขายุบละอืมเหลือแต่หัวโคโลละ
ยาย
ครับจ๋า
แต่ ว่าไปเรียน ไปโรงเรียนได้แล้ว
ได้แล้วเก่งแล้วลูก
แต่น้อง
Ja, de eerste dag.
ยุฮะ
แต่ปาเวนไม่ได้ไปโรงเรียนเฮียดา
อือฮะก็โรงเรียนกับบ้านป้าป๊านู่นนะฝรั่งเศสนะ อันนี้เด็กฝรั่งเศสนะ อันนี้เด็กดัตช์เนเธอร์แลนด์
Hij is nog in de peuterklas.
<laughs> อย่าอย่า
En de eerste dag school direct straf.
อย่าดื้อด้วยเนี่ยอ่ะตั้งใจกินก่อนไม่เล่น เนาะก็เอาภาพบรรยากาศนะคะ วันนี้ปวินกับน้องยาดานอนกับยายจ๋า เพราะว่า
มาม่าทำงาน
มาม่าทำงานเลิกสามทุ่มกว่านะคะ แล้วก็ไปเข้าพรุ่งนี้เช้าเนาะ เข้าแต่เช้าก็เข้าเจ็ดโมงก็หกโมงครึ่งก็ออกจากบ้านแล้วก็เลยปล่อย เข้าเจ็ดโมงนี่ก็เลิกประมาณบ่ายโมงก็ค่อยเตลิดมารับลูกนะคะพรุ่งนี้บ่ายก็ค่อยไปส่ง เจ้าประวินกลับถึงหาป๊าป๊าเนาะเพราะว่าวัน วันพุธยายจ๋ากลับทำงานนะคะ ชีวิตมันก็อย่างนี้นะต่างแดนเนาะร่วมด้วยช่วยกันช่วยกันเลี้ยงนะคะ
No.
พี่น้องขาคลิปนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
Maar mooi eten.
พี่น้องขาอ่าเลย
เฮ้ย
อู้เฮ้ย <laughs> นักเลงอ่าสวัสดีค่ะฝรั่งน้อย สวัสดีค่ะ
Niet gaan.
แด่ป๊าป๊ากินอยู่เนาะ สวัสดีค่ะน้องยาดา
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามน้องยาดาน้องไอซ์แล้วก็น้องปาวินด้วยนะครับ สวัสดีครับนะคะ นี่ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
อืม
อืม